สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้ำแน่มือนี่ <laughs>
พ้อกันอีกแล้วเนาะเพิ่นว่ามาอีกแล้วสองตัวอีแม่ใหญ่หักฟุดไม้ตีไว้ก็บ่ฟัง <laughs> หนาวปานใดก็มายอดคือนอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ
หมายว่ามันตีแต้มเนาะสิฟัง
ทุกๆท่านที่ยังคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำสังเวียนน้อยระฆังทอง เป็นจังไดเนาะอยู่ดีมีแห้งกันทุกคู่ทุกคนอยู่เนาะ
<laughs> ทางพี่ก็อยู่ดีซื่อๆเด้อบ่ได้มีแห้ง
มื้อนี้ผู้ขาก็ได้มีก่อนล่ำมาตอนมาฝากเป็นทำนองกาฬสินธุ์ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าคุณพ่อแม่มีส่ำใด ให้พี่น้องได้ฟังก่อนล่ำก่อนนี้ได้ไปซอกพ่อ ของ อาจารย์บุญมีผู้ผาแดง ผู้เพิ่น แต่งไว้แต่ว่าเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปจากพวกเฮาและล่ะเนาะ ก็เลยอยาก เอาก่อนล่ำมาล่ำสืบสานให้พี่น้องได้ฟังไว้เป็นจังไดคุณพ่อคุณแม่มันหน่อยมันหลายส่ำใดสะดอกบา
หลายบ่
แล้วมาบัดนี้คุณพ่อเอ๋ย เพิ่นยังว่านั่นเองคุณของพ่อแม่นี่มันมีมากขนักหนา ขนาดคุณมารดากะบ่ปุ่น นอปานเฮ ละเพิ่นได้แปรนอปุ่นไว้ในคองธรรมพระเจ้าเก่าคุณแม่ยาวขั้นยืดกวางโอ้ยตวงไว้ดอกจำใด คำพระองค์นอกกล่าวไว้น้ำธาตุอาปง อยู่ในตัวของเฮา พ่อแม่ปุ่นเอ้ยนอเปียงแทง ละโมนั้นแปรเด้อปุ่นไว้คือดินเฮืองคันหังแทง คุณพ่อเอ๋ยธาตุซุ่มเฮามันแข็ง มีหมูหนังคันและเนื้อคันอินพร้อมกระดูกดอม ทุกสิ่งพร้อมน้ำธาตุปัทวิงนั่นละของดีเฮาพ่อแม่ปั่นออกมาแล้ว ส่วนว่าน้ำแนวน้ำขนาโปเด้อของแม่มี12นอเทียงแท้พระคุณห่านให้จื้อเอาแน่เด้อ หลอกคุณพ่อบังเกิดเก้าน้ำธาตุปัทวิง21พอดี คุณพ่อมีนอหลายล้น แปลให้คนฟังได้ไผสนใจให้ฟังต่อ เว้าเพื่อนเรื่องคุณพ่อ ก็หักหลายนอมากล้นพระคุณเลี้ยงกะแหงหลาย ตอนเพิ่นถูกน้อยยากหายคือตอนแม่นั้นมีคัน อุตสาดันทำแทนแลนต่างคันเหนือไต ฟืนไฟต้มอุทกังคันกินอาบพ่อนั่นเป็นผู้ค้ำทำได้ดอกสู้อัน ถูกหนึ่งแม่น้อยแหงกันเข้าเพิ่นคอดบุตรตาง นับว่าสุดปัญญางพอหากเป็น เด้อคนเอ้ย ดิน แล้วหายากินน้อยยาแก้หมอตำแยงมาพอกเป่า พอไปหานอเที่ยวเว้าเอาไทยบ้านมาลำดูเพิ่นบาน้อง เมื่อเท่าใดก็ไม่รู้เงินจ่ายดอกขายหมอ ขอแต่มีชีวิตขันอยู่ดอมกันได้ แล้วคุณพ่อเอ๋ยแม่นสิไก่น้อหรือไก่พ่อพอใจวิ่งแลนหัวใจแขนอยู่กับน้ำลูกหน่อยโอ้ยคอยอุ้ม ดอกอุ่น สวง สงสารยาวยานกว้างขลายชาติบ่มีจบ ต้องอาศัยบิดาพ่อแม่แพงเพียนตุ่ม ละสุมใดเนี่ยละคุณท่านยมที่บ้านสิจดเสือผู้นั่นคอยขั้นแต่มือสิลงหมอดอกแผ่นแดง แล้วแผลผู้แข็งใจสู่คุณน้องเด้อของพ่อนั่นละก็ปาดเปลืองโอ้ยเมืองป่าบอนสิไป ถูกหนึ่งย้ำป่วยไข่ลูกอ่อนได้นอนบ่ พอหักเป็นคนเลาะสอกขาคันยาแก้ ถึงย้ำหนาวพอกะหาแพ้ผ้าแพ้วางมาตุ่มตอมพอถนอมคันหักเจ้าเสมอดามดอกหน่วยตา แล้วคำแพงเอ๋ยย้ำลูกอยากกินสิ้นพอกะแล่นขันไปหา ย้ำลูกอยากกินปลาพ่อแม่หาดอกมาปอน ตาอ่อนซ้อนขลายแห่ขลิงเลงเด้อลูกอ่อน โอ้ยเด้อน้อลูกวอนหยังกะต้องได้ขั้นขอไว้ตั้งแต่เรา บาดลูกใหญ่เป็นนางเท้าสาวนางแตกเนื้อนุ่มใจแม่พุ่มมากเพื่อนขันเพียนแก้วจังมานิ่ง แล้วพ่อแม่คอยคันบอกสิห้อยปองของเขียน การเล่าเรียนคันศึกษาพ่อแม่หาคันหนุนช่วย แล้วหาเงินรวย หาเงินรวยเหลือลมอบรมให้ฮู้เหลี่ยม พ่อแม่เฮาเปรียบเทียบองค์พุทธเจ้า ผู้คอยเฝ้าดอกลำมอง แล้วพ่อแม่เฮาเปรียบดังกับหน่วยกล้องไว้ท่าส่องทางไกล เหลียวเห็นภัยของผู้ชั่วไกลหรือไกล สิหาไผมาคือท่านสงสารเฮาเว้าตัว พระคุณแม่พระคุณพ่อ ละมันหนักมีน้องจังสี ให้จำไว้ ผัวสู่คนเด้อคำแพงเอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนางเอ้ย เอ้ย ละนาง โอ้ย บากไปบากมาแดดก็ส่องตาแล้วล่ะ <laughs> โอ้ย มาเหลี่ยมแท้ ตะเว็นซะมาหน่วยใหญ่แท้อีแม่ <laughs> ตะเว็นแดด แดดส่องตาซ่างหัวมันเถาะ เป็นจังซี่ล่ะมันจังงามเนาะ
คนกับแดดมันก็อยู่นำ
คนกับแดดอยู่นำกัน คันบ่มีแดดมันก็บ่อุ่น ขอบบุญขอบคุณก็แล้วกันเด้อ จื่อไว้แน่ล่ะ
สวัสดีครับ
ลูกเต้าหลานเหลนก็ได้
บ๊ายบาย
คันหา อันพ่อแม่บอกก็อย่า <laughs> ผู้จังหนึ่งข่อยเห็นดอกว่า บ่ว่าลูกเพิ่นลูกโตละเป็นหมดละคู่มื้อนี่ จื่อไว้แน่ พ่อแม่เพิ่นฮ้ายเพิ่นด่าเพิ่นบ่ได้ซังเฮา ความฮักใดก็บ่เท่าฮัก ความฮักของพ่อของแม่ ให้พรใดก็บ่ท่อพรของพ่อของแม่ เพราะว่าเพิ่นให้ด้วยใจจริง ฮักก็ฮักอีหลี แม่นฮ้ายแม่นด่าปานใดเพิ่นก็บ่ซังลูกซังเต้าเด้อ พ่อแม่ฮักลูกบ่ท่อกัน บ่แม่น ผู้ใหญ่ฮักจั่งหนึ่ง ผู้น้อยฮักจั่งหนึ่ง ฮักท่อกันหมดนั่นล่ะ จื่อไว้แน่ เห็นพ่อเห็นแม่เพิ่นฮ้ายว่าแต่เพิ่นซังโต คันเพิ่นบ่ฮ้ายน่ะ เพิ่นบ่ห่วงตั๊ว เพิ่นห่วงแล้วเพิ่นจั่งฮ้ายเนาะ อยากให้ลูกให้เต้ามีอยู่มีกิน อยากให้ลูกให้เต้าเป็นฝั่งเป็นฝา มิฉะนั้นฟังความเพิ่นเด้อ พ่อแม่บอก พ่อแม่สอน พ่อแม่ฮ้ายคือเพิ่นฮัก มิฉะนั้นก็จื่อเอา ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องยังคอยรับฟังกดไลค์